สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง นำโดยท่านผู้บริหารโรงเรียน นายพนมภูมิชัยแสน โรงเรียนของเราได้ปิดการเรียน แต่ยังมีการจัดการเรียนการสอนสองรูปแบบ คือแบบ on hand และ on demand โดยใช้โปรแกรม Zoom ระดับอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ใช้การจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ป สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ใช้แบบ on demand โดยใช้โปรแกรม Zoom โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์จัดการเรียนการสอนแบบ on hand และ on demand ตั้งแต่วันที่ ห้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขณะนี้ดิฉันได้มาที่ห้องเรียนอีกห้องหนึ่งนะคะ มาดูบรรยากาศในห้องเรียนที่คุณครูท่านกำลังเตรียมการจัดการเรียนการสอน เพื่อจะให้นักเรียนได้เปิดประสบการณ์ใหม่แบบ on demand นะคะ
อันนี้
ค่ะ
อ่าอันนี้คือคุณครูรัชดาพรกำลังเตรียมการจัดการเรียนการสอนแบบ on demand โดยใช้แอปพลิเคชัน Zoom นะคะ
ค่ะ
เป็นไงคะคุณครูพร้อมไหมคะ
กำลังจะเตรียมค่ะพร้อมค่ะ
โอเค โอเคค่ะ
ครูพร้อมเด็กก็พร้อม
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีในการจัดการเรียนการสอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นการจัดการเรียนการสอนของคุณครูมนทิลาจันดาหงส์นะคะ ท่านกำลังสอนวิชาภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาอยู่ค่ะ
ครูมนทิลาจันดาหงส์นะคะคุณครูโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ คุณครูท่านสอนภาษาอังกฤษนะคะ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์นี้เราจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่สองถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นการจัดการเรียนการสอนของคุณครูอาทิตย์จันดาหงส์นะคะ
และก็แปดคูณลบสิบสองใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าถ้าท่องสูตรคูณแม่แปดหรือท่องสูตรคูณแม่สิบสองได้เนี่ยได้คำตอบเลย ถ้าเกิดเป็นแปดคูณสิบสองเฉยๆใช่ไหม เอาเปิดไมค์ร่วมได้นะ
อันนี้เป็น
ไอ้นักเขียนชื่อคนที่เข้าไว้หน่อย
การจัดการเรียนการสอนของคุณครูอาทิตย์จันดาหงส์นะคะ คุณครูกำลังสอนนะคะคุณครูอาทิตย์จันดาหงส์ค่ะกำลังสอน นักเรียนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครูสอนวิชาอะไรคะ
สวัสดีครับคณิตศาสตร์ม หนึ่งครับผม
กำลังสอนเหรอคะ
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวมีเด็กเข้าเรียนอยู่สามคน
ระดับอะไรคะระดับชั้น
สี่คน มหนึ่งครับมหนึ่ง
มหนึ่งคุณครูกำลังสอน
มีณัฐพัฒน์ณัชชาแล้วก็
อ่า
รัฐภูมิน
อ่า
เอาเปิดกล้องให้คุณครูดูหน้าหน่อยสิ
อ๋อคุณครูสามารถสามารถเช็คนักเรียนได้นะคะแบบนี้นะคะ
ได้ครับได้มีชื่อขึ้นครับเห็นหน้าด้วย
อ๋อ โอเค
เอานัดเปิดกล้องหน่อยเร็วหน้าเนี่ยนักเรียนนั่งเรียนที่บ้านนะครับ
อ่า
ยกมือสวัสดีบ๊ายบายหน่อยโกมิน
โกมินอยู่ไหนโอ้ยฮัลโหลฮัลโหล ตั้งใจเรียนนะครับ คุณครูเตรียมพร้อมเลยค่ะ โชคดีในการจัดการเรียนการสอนนะคะคุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีครับโอเค
คุณครูอะไร สวัสดีค่ะคุณครูสถิตพลหนองหลวงนะคะกำลังจัดการเรียนการสอน แบบออนดีมานโดยใช้โปรแกรม Zoom นะคะคุณครูกำลังสอนอยู่ค่ะ
อ่าแผนผังตัวนี้นะครับแผนผังตัวนี้
วิชาอะไรคะคุณครู
วิทยาศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์ค่ะคุณครูสถิตนะคะ
ท่านนเหรอครับ
ค่ะบรบบรบกวนคุณครูให้เป็นคุณครูเป็นสอนนักเรียนนะคะ
หา ครับผมขอบคุณมากๆนักเรียนต้องตั้งใจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถึงใคร
นี่เป็นคุณครูอีกห้องหนึ่งนะคะ
ที่เดือนปีความว่าครูยังไงนะคะ
คุณครู คุณครูคุณครูคนสวยด้วยค่ะ
ก็จะมี จะมี
แพ้ความสวยคุณครูด้วย
จะมี pattern ให้เราขึ้นนะคะอ่าอันดับข้อที่สามก็คือการเขียนย่อความ
สวยจังเลย คุณครูกิตยากรเทพหัสดินทรณอยุธยานะคะ
อ่าปาฐกถาหรือคำบรรยายคำสอนนะคะ pattern ของมันก็จะมี
กำลังจัดการเรียนการสอนอยู่นะคะ
คำบรรยายของของใครนะคะ ถ้านักเรียน
ท่านผู้ชมคุณครูสวยมาก
ดูในใบงานนะคะมันจะมีใบงานที่ที่ที่คุณครูแจกไปตอนตอนอะไร ตอนพระนารายณ์ปราบอุทกความว่าอย่างไร นักเรียนก็เขียนแล้วก็ย่อความไปนะคะ
คุณครูสวยมากค่ะ
อ่านักเรียนจดจดไปด้วยนะคะ จดตาม ถ้าไม่ทันดูที่ใบงานคุณครูมีใบงานที่มีใจความว่าอย่างไร เราก็จะเขียน อันนี้คือ pattern นะคะ นักเรียนจะต้องเขียนคำพวกนี้ก่อนที่เราจะย่อความทุกครั้ง ว่าในแต่ละเรื่องนักเรียนจะ เขียนอย่างไรนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะคุณครู
อ่าชื่อคุณครูกิติยาหัสดินทรนันทยานะคะ หรือชื่อคุณครูตุ๊กตาค่ะ สอนวิชาภาษาไทยม สอง โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ค่ะ
เป็นการสอนแบบไหนคะ
อ่าวันนี้เราก็จะมาสอนแบบออนไลน์นะคะ ผ่านโปรแกรม Zoom ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะทำให้โรงเรียนของเราไม่สามารถเปิดสอน onsite ได้นะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้นักเรียนของเรานะคะ หยุดการเรียนค่ะ โรงเรียนหยุดได้ค่ะ แต่อย่าหยุดการเรียนรู้นะคะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยคุณครูขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
อ่าทีนี้นักเรียนคะ ตอนต่อไปเราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ
ขออนุญาตค่ะคุณครู
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนิพาค่ะกำลังสอนภาษาอังกฤษชั้นป .สี่ เด็กๆทุกคน bye bye คุณครูหน่อยเด็กๆทุกคน bye bye คุณครูหน่อยค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยกมือไหว้ค่ะลูก ยกมือไหว้ค่ะ
คุณครูกำลัง
ยกมือไหว้ค่ะภาษาอังกฤษชั้นป .สี่
อ่าอัดคลิปอยู่นะคะเออ
ค่ะภาษาอังกฤษชั้นป .สี่ เข้าเรียนมีนักเรียนทั้งหมด สิบเจ็ด คนเข้าเรียน
โอเค
สิบหก คนค่ะวันนี้
เยี่ยมมากเลยโอ้โหเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ อีกคนนึงอีกคนนึงไม่มาโรงเรียนสามวันแล้วแต่อาทิตย์ที่แล้วก็เลยไม่ได้เข้าเรียนกับเพื่อนค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขอให้ สนุกสนานในการเรียนการสอนนะคะคุณคร
อ่า bye bye คุณครูด้วยค่ะ
ู
bye bye คุณครูด้วยค่ะ
ค่ะ วิชาภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ค่ะ ภาษาอังกฤษป .สี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวด้วยนะคะ
คุณครูใหม่ค่ะคุณครูณัฐริยานะคะ เมื่อวาน on hand ไปแล้ว ฉะนั้นวันนี้ก็เลยใช้เวลาว่างในการทำสื่อค่ะ แจกใบงานเด็กไปแล้วนะคะ
อ๋อเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบไหนคะ
on hand ค่ะแจกใบงานแบบฝึกชั้นป
ชั้นไหนคะคุณครู
.สาม
ค่ะ
นะคะ วิชาภาษาอังกฤษค่ะ
ขยันจังเลยค่ะคุณครูทำเผื่อ
เตรียมเตรียมเวลาเผื่อ onsite ไงคะ
คุณครูขาทำเผื่อชั้น
ชั้นไหนดีคะ
ชั้นอนุบาลด้วยนะคะ
ยืมยืมไปใช้ได้ค่ะ <laughs> ยืมไปใช้ได้ค่ะ
ค่ะเวลาว่างคุณครูเราไม่นิ่งเฉยนะคะ จัดทำสื่อการเรียนการสอนนะคะ อันนี้เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand นะคะแจกใบงานกับเด็กเรียบร้อยแล้วเวลาว่างคุณครูก็มาทำสื่อนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณครูระดับอนุบาลนะคะหลังจาก แจกใบงานให้เด็กๆมารับแล้วก็
เตรียมสื่อ
เตรียมสื่อค่ะเตรียมสื่อในการจัดการเรียนการสอน ถ้าสถานการณ์ปกตินะคะเวลาว่างของระดับอนุบาลก็คือเตรียมสื่อค่ะ อ่าเราใช้การเรียนการสอนแบบ on hand นะคะระดับอนุบาลค่ะ คุณครูอะไรคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็
คุณครูอะไรคะ
คุณครู กิ่งค่ะครูจริญญาค่ะสอนอนุบาลสองค่ะ วันนี้เตรียมสื่อ
ค่ะ อ่า
มาเตรียมสื่อให้นักเรียนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ การเรียนการสอน อันนี้ก็เป็นการจัดการเรียนการสอน
ตัวนี้ เราก็ดูสัญลักษณ์ เวลาเขาโชว์ให้เราเห็นเนี่ยเราจะได้รู้ว่ากีฬาชนิดต่างๆดูเพิ่มจากที่เราเรียนมาแล้วก็ได้ นะคะตัวนี้คือ boxing อ่า boxing ต่อไป ที่ในบทเรียนเรา สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือ sailing sailing นะคะ sailing ก็คือการ ล่องเรือ นะเล่นเรือใบ นะต่อไปก็คือสัญลักษณ์ของ swimming
คุณครูมนทิลาสอนภาษาอังกฤษอยู่นะคะ
นะคะ swimming swimming